ไมเคิ่ล คาร์ริคผู้ที่ถูกวางตัวเป็นรักษาการเฮดโค้ชแมนยูไนเต็ดอยากได้โจนาธาน วู้ดเกตอดีตกองหลังทีมชาติอังกฤษมาอยู่ในทีมสตาฟฟ์หากถูกแต่งตั้งยังโอลด์แทร็ฟฟอร์ดจริงๆรายงานจากสกายสปอร์ตว่าอดีตกุนซือมิดเดิลโซดแสดงวิสัยทัศน์เอาชนะใจผู้บริหารปีศาจแดงปาดหน้าโอเล่กุนนาโซชาเตรียมถูกประกาศรับงานใน สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้าแทนที่ดาเรน เฟล็ทเชอร์ซึ่งขัดตาทัพตำแหน่งว่างขณะนี้ซึ่งไม่ว่าศิษย์เก่ายูไนเต็ดอย่างคาริก จะได้งานระยะสั้นหรือยาวที่โรงละครแห่งความฝันก็จะเอาวูดเอ กตมาช่วยปลุกปั้นทีมด้วยเพราะเห็นฝีมือกันตอนเป็นผู้ช่วยอย่างริเวอร์ไซด์สเตเดียมสมัยค้าแข้งโจนาธานเล่นตำแหน่งกองหลังผ่านประสบการณ์ค้าแข้งทั้งในหรือต่างประเทศกับสโมสรชั้นนำอย่างลีดส์สเปอร์สหรือเรอัลมาดริดมาแล้วนอกจากอดีตเซนเตอร์แบ็กวัย สี่สิบห้า ปีทางคาริกก็จะให้เฟลเชอร์ร่วมทีมสตาฟเช่นกันคนสัมภาษณ์งานอดีตกัปตันยูไนเต็ดคือผอฟุตบอลเจสันวิลคอกภาพรวมออกมาทิศทางบวกอย่างเร็วสุดคาดว่าประกาศแต่งตั้งได้อังคารนี้ สิบสาม มกราคมทันเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษพบแมนซิตี้ สิบเจ็ด มกราคม